ครับสวัสดีครับ ชาวแสวงบุญทั้งหลายชาวอำเภอน้ำยืนครับ มื้อนี้ได้มา เก็บภาพวิดีโอครับ อยู่วัดถ้ำน้ำทิพย์ อยู่วัดถ้ำน้ำทิพย์ครับมีกิจกรรมครับ แพทย์อพสวเคลื่อนที่ครับมื้อนี้ก็ได้ทั้ง อำเภอยิ้มอำเภอน้ำยืนมื้อนี้ ได้มา ทำกิจกรรมร่วมกิจกรรมนำเพิ่นอยู่ครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลก็เข้ามาครับ เพิ่นมีวัดสายตา ตัดแว่นครับมื้อนี้นี่มีน้องๆครับมาให้บริการครับ นักเรียนจปรครับสวัสดีครับทุกคนครับ นี่เดี๋ยวทำคลิปวิดีโอครับ มาต้อนรับผู้ว่าเพิ่นครับ อำเภอยิ้มก็มาพร้อมครับพอสว เกิดทีครับ มาทำน้ำทิพย์อำเภอน้ำยืนครับ เดินก่อนครับ โอ้ยรถหลายครับมื้อนี้ มีน้องๆครับเพิ่นมาบริการนักเรียนจปรครับ อำเภอน้ำยืน ได้มาอำนวยความสะดวกบริการ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาครับ รถมาหลายมื้อวันกิจกรรมครับมื้อนี้ เดินทางเข้าวัดอยู่ครับ ยังคือกลับไว้สิเนาะครับเนาะ
ยังมาเอาของอยู่
โอ้ อยู่ไสเนาะนี่เนาะ
อยู่น้ำอยู่นี่ละน้ำยืนนี่ละ
โอ้ นำกันนะเนาะมา วัดถ้ำน้ำทิพย์ครับ มันมีกิจกรรมมื้อนี้หลายๆอย่างครับ วัดสายตาตัดแว่นครับ ให้พี่น้อง ชุมชน ในเขตอำเภอน้ำยืนหรือผู้นำชุมชนครับ เขามารวมหลายก็มีลง ท่านแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านครับ พวกแค่ท่าใจบุญทั้งหลาย ก็ได้เข้ามารวม บ่ว่าแต่เป็นอาหารครับ ก๋วยจั๊บ มีครับ นี่คือศาลานาบุญครับ ของวัด ถ้ำน้ำทิพย์ครับ ศาลานาบุญ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อขึ้นไปแล้วบ่ ไปไปเข้าไป นี่บ่ว่าจะเป็นรถปิกอัพรถใหญ่จักรยาน รถมอเตอร์ไซค์หลายครับ คนเขามารวมพี่น้องเขามารวม พวกสายบุญทั้งหลายครับ เพราะว่าทั้ง อำเภอยิ้มแพทย์เคลื่อนที่มาพอสว มาเคลื่อนที่มานี่ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบล เพิ่นก็สิเข้ามา เป็นประธานในงานนี้ครับ ผู้ว่าจังหวัดอุบล อีกประมาณ4 โมงเช้านี่ก็ จะเข้ามาถึง4 โมงกว่าๆนะครับ หรืออาจจะเวลายืดกว่านั้นไปก็ บ่จักครับ ซุ้มประตูทางเข้าวัดสวยงามครับ รับโดยธงทิวครับดอกไม้ แต่ว่าบ่ถึง กับ วัดโนนคูนครับวัดโนนคูนสวยงามแห้งครับ นี่ก็คือวัดน้ำถ้ำน้ำทิพย์ครับ แพทย์อพสวพอสวเคลื่อนที่เพิ่นก็จะมา ให้บริการพี่น้อง ทุกคนนะครับมื้อนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ก็สิมาเยี่ยมเยียน วัดถ้ำอันนี้เฮาแล้วครับวัดถ้ำน้ำทิพย์